สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ที่เกมมากที่เป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ ผมเพิ่งได้ไปงาน Bangkok International Board Game Festival มานะครับ ก็ได้เกมติดกันมาเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ เกมที่ทำให้ผมเสียเงินในงานเนี่ย มีเกมอะไรบ้างครับผม งานนี้นะครับผมยังมีอยู่นะครับ มีถึงวันที่ 12 เลย ใครที่สนใจก็ไปที่ชั้น 5 CentralWorld ได้เลยนะครับ ในงานก็มีเกมคนไทยเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น suriya เกมของทาง White Box ก็มาเกมปาร์ตี้สุดโด่งดังที่ตอนนี้ดังไปทั่วเอเชียแล้วนะครับ แล้วก็มีของ DNR Synchro Horizon ด้วยแต่น่าจะไม่ทันแล้วสำหรับใครไปตอนนี้นะแต่รอติดตามทางเพจได้เพจ New Game Entertainment แต่ภายในงานแน่นอนเป็นงาน International ครับก็มีของต่างประเทศมาเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าเป็นเกาหลี ญี่ปุ่นไต้หวันสิงคโปร์และอเมริการวมถึงมีเกมหลายเกมมากนะที่เพิ่งแปลไทยสดๆเลยครับ แล้วขายงานนี้งานแรกเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูเกมที่ผมได้มากันดีกว่านะครับ หลายๆเกมเนี่ยก็ซื้อได้จากที่งาน ถ้าเกิดไปถึงมันหมด คุณก็สามารถที่จะ pre-order กับทางบูธนั้นได้ มีหลายบูธอยู่ที่แบบของไม่ครบของไม่พอก็เปิดให้ pre-order กันไปมาดูกันดีกว่าเริ่มจากทางขวามือผมแล้วกันนะครับกับเกมเหมียวเหมียวเมียนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยความจริงก็หมดตั้งแต่วันที่ 2 แล้ว มันเป็นเกมบัฟครับที่จะมีคนหนึงเป็นตำรวจจะต้องคอยดักจับยามีการซ่อนยาจากพวกมาเฟียยาเสพติดอะไรเรื่องนี้เนาะแล้วก็ในแก๊งมาเฟียเนี่ยครับก็จะมีคนหนึงเป็นสายตำรวจครับสายตำรวจแฝงตัวไว้นั้นแล้วที่สายตำรวจเนี่ยก็จะลืมตามองกับตำรวจไว้ก่อนนะแล้วก็คอยแบบ เตรียมแผนจะส่งซิกยังไงนะครับถึงเวลาครับคนร้ายก็จะเอาพวกยาเนี่ยไปซ่อนเนาะตามบล็อกต่างๆ แล้วตำรวจเนี่ยก็ทำการสอบสวนทีละคน มันก็จะมีบางจังหวะที่ไปสอบสวนกับสายตำรวจนี่แหละแล้วสายตำรวจก็พยายามบอกใบ้ให้ได้ว่าเฮ้ยยาอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วตำรวจก็จะชี้ครับว่าคิดว่ายาซ่อนอยู่ไหนถ้าชี้ถูกครับพวกมาเฟียเนี่ยก็จะต้องมาโหวตกันนะครับว่าเฮ้ยใครเป็นสายตำรวจวะถ้าโหวตถูกตำรวจแพ้เลยนะและถ้าตำรวจเนี่ยสามารถจับยาได้ถึง3ครั้งตำรวจชนะไปนี่คือเมียวเมียวเมียนะเกมต่อไปนะครับก็เกม My Dungeon Boss Never Lie คือเกมนี้ตอนแรกก็สนใจเพราะว่าหน้ากล่องมันดูดึงดูดมากเลยแล้วผมชอบธีมอะไรเป็น dungeon อยู่แล้วนะแล้วก็มันดูแบบเฮ้ยแนวเนี่ยขอไปเล่นสักทีแล้วกันนะพอไปเล่นปุ๊บเนี่ยโอ้โหสนุกใช้ได้เลยนะครับเราหายากมากเลยเกมบัฟที่มันหลุดจากคอนเซ็ปต์เดิมๆจากอวารอนพวก werewolf อะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือหลุดมาแล้วคือเราเนี่ยจะร่วมมือกันปราบ monster ใน dungeon ครับแต่ว่าในการร่วมมือกันเนี้ยมันก็จะมีคนที่ปิดคดีแบบเหมือน last shot อะคนที่ last shot ก็จะได้แต้มเยอะกว่าชาวบ้านเขาเพราะนั้นเราก็ต้องพยายามอย่าให้คนอื่น last shot ได้ด้วยนะต้องพยายามให้เขาพลาดนะพลาดได้ยังไงคือทุกคนจะเล่นการ์ดโจมตีแต่การ์ดโจมตีเวลาเล่นมันจะคว่ำครับคนอื่นก็ต้องคิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นการโจมตีที่แรงหรือเบาหรืออาจจะไปเสริมพลังให้ monster หรือเปล่าเนี่ยก็จะมีการ challenge อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะแล้วก็ลุยดันไปเรื่อยจนถึงจำนวนที่กำหนดครับแล้วก็มาวัดแต้มกันใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะคือเฮ้ยคอนเซ็ปต์มันเจ๋งดีแล้วก็เป็นเกม เกมบัฟที่ไม่ต้องเล่นคนเยอะแนะนำ3คนอย่างมาก4คนเลยผมเล่นกันสนุกสนานนะครับ monster ก็หลากหลายแล้วก็มีแบบ variant เยอะทำให้เล่นแล้วมันไม่เบื่อสู่เกมนี้เราก็สอนง่ายมากนะครับก็เล่นติดใจก็เลยสอนกันมา My Dungeon Boss Never Lie เกมต่อไปเป็นเกมที่ผมเคยเล่นนานแล้วแล้วผมชอบมากครับแต่ไม่รู้จะหาซื้อยังไงคือการจริงๆก็ป้ายยาก็ไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็ซื้อมาอันนี้ก็เลยได้มากับ Nuts a Go Go พอดีในบูธก็หมดไปแล้วก็ลองไป pre-order กันดูได้นะน่าจะมีช่องทางอะไรสักอย่างหนึ่ง Nuts a Go Go เนี่ยมันเป็นเกมปาร์ตี้ที่เรียบง่ายมากครับในกล่องนี้จะมีถั่วหลากหลายประเภทมากจ้วงไปหยิบแล้วมาใส่ในแก้ว พอทุกคนหยิบเสร็จหมดปุ๊บนะเราก็จะมากินถั่วกันโดยที่เริ่มจาก Active Player ครับก็คือคนที่หยิบเสร็จก่อนเนี่ยเลือกว่าจะกินถั่วชนิดไหนทุกคนต้องกินถั่วชนิดนั้นใครกินไม่ได้หรือไม่มีให้กินออกจากเกม ก็ตามคนต่อไปก็เลือกถั่วชนิดหนึ่งวนไปเรื่อยครับจนกว่าจะออกจากเกมจนหมดเหลือคนสุดท้ายคนนั้นชนะไปเฮ้ยมันไม่มีอะไรแต่มันลุ้นมากเว้ยแล้วจังหวะหยิบถั่วนี่โกลาหลมากวัสดุอุปกรณ์ก็ดูดีเลยแต่เกมแอบแพงนิดนึงนะแต่คือ experience ที่ได้มันดีผมรู้สึกว่าคุ้มราคานะครับกับ Nuts a Go Go นั่นเองเกมต่อไป Carry Me Please a Pig Hinder the Hero Party นะครับชื่อยาวมากคือเกมนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้เล่นนะครับแต่ดูคนอื่นเล่นกันมันเป็นเกมแนวแบบว่าคว่ำการ์ดแล้วเปิดการ์ดอ่ะแล้วก็มาดูว่าใครเลขเยอะใครเลขน้อยแล้วเรา success ในการทำ quest นี้ไหมอะไรเงี้ยคล้ายๆเกมนี้นิดนึงแต่ว่าไม่มี element เรื่องการโกหกแต่เป็นเรื่องจังหวะเล่นการ์ดมากกว่าเพราะว่าการ์ดที่เล่นไปแล้วมันก็จะหายไปเลยครับเราก็จะเหลือการ์ดที่เหลือและทุกคนได้การ์ดเซตเหมือนกันแล้วมันจะมีแบบจังหวะที่แบบเปิดการ์ดมาชนกันแล้วอดได้ทั้งคู่มันก็เฮฮาดีเนาะก็ไม่สามารถบอกได้ว่าสนุกยังไงเพราะว่าผมไม่ได้เล่นแต่ว่าเพื่อนผมเล่นทุกคนซื้อทุกคนครับโอ้โหเกมนี้ขายดีเฉยเลย Carry Me Please นะครับเรียกสั้นๆเลยกันต่อไปก็เกมซีรีส์กล่องยาวที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นตาคนไทยนะแต่ว่าไปในงานบอร์ดเกมต่างประเทศหรืองานอินเตอร์ที่จัดในไทยเนี่ยก็จะมาตลอดเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าซีรีส์กล่องยาวเนี่ยรวมความแปลกไว้ในนี้แล้วครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่แปลกใหม่ระบบการเล่นที่แปลกใหม่ระบบการเล่นที่แบบว่าไอ้เหี้ยมันแปลกมากเลยถ้าไม่ใช่คนญี่ปุ่นคิดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่มันก็มีบางเกมก็ฝรั่งช่วยคิดคือผมเนี่ยซื้อมาแค่2อันครับซึ่งเป็นเกมที่ผมเคยเล่นแล้วก็ชอบนะครับนั่นก็คือ2อันนี้ Stick Collection นะแล้วก็ Viking Seesaw อันนี้ผมไปเล่นในงาน Essen ตั้งแต่2ปีที่แล้วแล้วก็เอ้ยโอเคเลยไอเดียดีเลยสนุกเลยแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ซื้อติดกลับมาแล้วก็ในไทยก็ไม่มีขายนะอันนี้ก็มาเจอในงานก็เลยเอ้ยสอยมาก่อนอันนี้ก็จะเป็นเกมที่แบบว่าเอ้ยผัดกันหยิบวางของอ่ะไม่ให้เรือมันกระดกถ้าเรือกระดกเนี่ยคุณก็จะโดน penalty อะไรก็ว่าไปมันก็เล่นกับหลักฟิสิกส์อ่ะผมชอบการ create ของมากเลยมันจะมีของที่เบาไปเลยของที่มันกลิ้งได้อะไรเงี้ยเม็ดที่หนักมากมันจะมีเม็ดแบบ shape เดียวกันเป๊ะเลยแต่น้ำหนักไม่เท่ากันอะไรเงี้ยครับคือเหมือนรู้สึกว่าอุปกรณ์ก็ทำมาดีแล้วทำให้เราเล่นสนุกมากยิ่งขึ้นแล้วส่วนนี้ก็คือการเนี่ยมันชอบมากเป็นเกมที่การดีจีเพื่อนผมเนี่ยชอบเล่นมากเขาก็แบกไปเล่นตลอดเวลานะครับและเราก็เห็นเขาดูสนุกสนานเราก็ลองซื้อมาคือมันแปลกมากที่ว่าเราต้องพยายามเก็บไอ้ป๊อกกี้เนี่ยครับให้มันเรียงกันให้ได้เว้ยเรียงกันเป็นขั้นบันไดโดยที่ขั้นนั้นจะต้องห้ามห่างเกิน1 step ด้วย แต่เราไม่รู้เลยว่าเราจะไปเอาไอ้ที่เรียนมาได้ยังไง เพราะว่าเดี๋ยวเริ่มมาเราจะตรวจแท่งมาตรงกลาง และเราก็ต้องกะเว้ยว่าแบบเอ้ยไอ้แท่งนี้มันยาวขนาดไหนวะ เพราะเราไม่สามารถเอาแท่งที่เรามีอยู่ในมือไปวัดได้ เราก็จะประมูลกันโดยการกะด้วยสายตา มันก็จะมีวิธีการชนะแบบว่าเฮ้ยเก็บแท่งให้แบบไม่ต้องเรียงก็ได้แต่ขอซ้ำกัน4แท่งก็ชนะไปเลยอะไรเงี้ยก็มีนะ อีกเกมหนึ่งที่อยากจะซื้อมากแต่เงินหมดแล้วนะครับ Wonder Bowling นะครับ พอได้เล่นเนี้ย เอ้ยมันสนุกว่ะ คือมันเป็นเกมโบลิ่งอ่ะที่แบบว่าเราจะตั้ง bowling pin ไว้บนกล่องแล้วเราจะไม้ที่เป็นลูกโบลิ่งอ่ะกระแทกข้างกล่องครับ แล้วมาดูว่า pin โบลิ่งมันล้มไปกี่อัน แต่ห้ามล้มหมดนะ ต้องล้มให้เหลือ 1 อันให้ได้ถือว่า strike เล่นดวลกัน2คนอ่ะสนุกลุ้นมากดวลฝีมือจริงก็อยากให้ลองกันนะแล้วก็จะมีเกมนี้ถามว่าสนุกไหมมันไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะแต่ว่าไอเดียมันดีมากมันคือการต่อโดมิโนเฉยๆนี่แหละผลัดกันวาง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนวางแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามึงวางอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่สามารถที่จะล้มเรียงเป็นโดมิโนได้แล้วนะก็สามารถ challenge ได้คนที่อยู่ในโต๊ะก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันจะล้มหมดได้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับแต่ว่าเป็นของ Reiner Knizia แล้วก็พอดีแบบซื้อ 3 กล่องมันได้ส่วนลดไงนะครับก็คือในวันอีกวันนึงก็คือซื้อโบลิ่งแล้วซื้ออันนี้แล้วเอ้ยเอาอะไรอีกอันนึงก็เลยเอาอันนี้แล้วกันแฟนผมเนี่ย3เนี่ยเขาเล่นแล้วบอกเอ้ยก็สนุกดีนะเราก็งั้นติดมาแล้วกันนี่ก็คือ 5 กล่องของค่ายอีเทนนะ
อ๋อเลขสามกล่องใครซื้อ
นิวกับพีท เกมต่อไป Shadow House Masquerade นะครับเกมนี้เป็นเกมที่โดนบังคับเล่นตอนนั้นก็เบื่อๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอละไม่เล่นแล้วจะลุกไปทำนู่นทำนี่จู่ๆทางเจ้าของบูธเขาก็ยื่นเกมนี้แบบมาลองเล่นเกมนี้อีกสักเกมนึงก็โอเคมาลองเล่นดูเขาก็แจกการ์ดแจกอะไรกันไปก็ดูไม่ได้ไม่รู้จะสนุกขนาดไหนนะเล่นไปเล่นมาเฮ้ยไอเดียมันดีมากแล้วมันง่ายมากครับในขณะที่โอเคมันมีเรื่องของการอ่านการ์ดนิดนึงแหละอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคนที่แบบว่าภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะแต่ถ้าภาษาอังกฤษแข็งแรงมันง่ายมากคือถึงตาเราเล่นการ์ดไปหนึ่งครับแล้วก็ทำตามเอฟเฟกต์การ์ดแล้ววนไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเล่นการ์ดหมดมือซึ่งทุกคนมีคนละ4ใบเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็จะเล่น4รอบแหละถ้าเกิดว่าใครมีการ์ดฆาตกรอยู่ในมือแล้วเล่นเป็นใบสุดท้ายได้เนี่ยคนนั้นชนะไปเลยฆาตกรชนะไปเลยครับเพราะในระหว่างที่เราเล่นการ์ดเนี่ยเราไม่ได้เล่นมั่วๆเว้ยแต่เราต้องหาให้ได้ว่าใครเป็นฆาตกรหรือบางทีการฆาตกรอาจจะถูกยัดมาที่เราก็ได้อะไรเงี้ยเราก็กลายเป็นฆาตกรเฉยเลยเนาะหรือแบบบางทีก็อาจจะมีแบบว่าเฮ้ยเราอยากอยู่พวกเดียวฆาตกรรู้สึกรอบนี้ฆาตกรชนะแน่นอนเราสามารถเล่นการ์ดที่เปลี่ยนพวกเราให้กลายเป็นฆาตกรได้เราก็เล่นไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะใครจะได้5แต้มหรืออาจจะเล่น7แต้มแล้วแต่ชอบเลยผมรู้สึกว่าเล่นเป็น10แต้มยังโอเคเลยคือมันเพลินสนุกมากแล้วก็ variant มันเยอะครับคือมันจะมีการ์ดที่ fix อยู่แล้วที่แบบว่าในรอบนึงเนี่ยจะต้องใช้ใบอะไรบ้างแล้วมันก็จะมีสุ่มมาจากกองตรงกลางด้วยคือการ์ดมันปึ้งหนาระดับหนึ่งเลยนะก็ทำให้มีการ์ด action แปลกๆเยอะแยะมากมายสนุกสนานมากแล้วก็ deduction สนุกเลยเป็นไอเดียที่แบบบรรเจิดมากเราไม่เคยเจอไอเดียที่ simple และ work แบบนี้กับเกมอื่นเลยก็เลยสุดท้ายก็ต้องซื้อมานั่นเอง butababel เกมที่ไม่คิดว่าจะสนุกเลยเป็นเกมที่โดนบังคับเล่นอย่างเงี้ย Presentation สำคัญมากเกม Presentation คือความน่าเล่นความน่าดึงดูดทำให้เรารู้สึกว่าอยากที่จะเดินเข้าไปเล่นครับไอเกมนี้ไม่มีเลยคือแล้วมันนั่งอยู่แล้วเล่นเกมอะไรเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็จู่ๆเขาก็โยนเกมนี้มาให้ลองเล่นแล้วว่า และทุกคนก็แบบว่าลองไหมลองก็ได้ลองแล้วพอเปิดการ์ดโอ้โหเป็นการ์ดแบบค้อนกรรไกรกระดาษก็ยิ่งแบบไม่น่าเล่นเข้าไปใหญ่พอเล่นดูแล้วเฮ้ยมันเกมใช้ฝีมือระดับหนึ่งเลยนะมันไม่ดวงเป็นค้อนกรรไกรกระดาษที่ไม่ได้เอาดวงมาเล่นกับมันแต่มันเป็นแค่ restriction ให้เราไม่ได้ทำอะไรได้ถี่หรือมากจนเกินไปทำให้มีจังหวะยั้งคิดนะขนาดนี้ใส่มาด้วยเหตุผลนั้นไม่ได้ใส่มาด้วยเหตุผลที่ดวงเพื่อทำให้ใครชนะใครเนาะโดยที่เราจะเอาการ์ดเนี่ยมากองแบบเรียงค้อนกรรไกรกระดาษแบบให้มันชนะกันอะซ้อนกันไปเรื่อยๆเว้ยใครที่กองสูงสุดคนนั้นชนะครับแต่ต้องห้ามสูงเกินที่2เนี่ยเกินกว่า3ใบถ้าสูงสุดแต่มันดันสูงเกินชาวบ้านไปอ่ะก็ตัดทิ้งมาดูที่2ว่าที่2สูงเกินที่3ใบหรือเปล่าอะไรเงี้ยจนกว่าจะเจอคนที่สูงที่สุดแต่สูงไม่เกินคนก่อนหน้า3ใบคนนั้นก็ชนะไปครับการที่เราจะเอาการ์ดมาต่อของเราเราก็ต้องดูเพื่อนด้วยว่าเขาสูงทันเราหรือเปล่าถ้าเขาสูงไม่ทันเราเราก็ต้องเอาการ์ดไปยัดเพื่อนด้วยหรือบางทีเรายัดจนเพลินบางทีอ้าวของเพื่อนชนะแทนเลยนี่ก็มีว่าผมก็โดนมาแล้วนะครับคือเล่นแล้วแบบเฮ้ยมันสนุกแบบไม่ได้คาดคิดว่ามันจะสนุก อันนี้ spoil นะครับเป็นเกมที่หาซื้อในงานไม่ได้นะอีโต้นะครับหรืออีโต้นะครับก็พี่มีมินบุ๊กเนี่ยเอามาให้นะครับเอามาเฮ้ยเก่งเอามาลองเล่นอ่ะเดี๋ยวเก่งเอาไปรีวิวเลยนะครับ สนุกสนุกโคตรแบบโคตรสนุกเลยตอนแรกก็กล่องอะไรวะคือผมเป็นคนที่ presentation สำคัญกับผมนะที่จะทำให้ผมเนี่ยเข้าไปเปิดกล่องนี้เล่นอะไรเงี้ยนะก็การ์ดก็เป็นการ์ดตัวเลขครับ1 ถึง 100ทุกคนจะได้การ์ดตัวเลขกันไปเว้ยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะเปิดโจทย์ตรงกลางอย่างเช่นโจทย์บอกว่า character ที่ strong ที่สุด คนที่ได้การ์ดตัวเลขสูงเนี่ยจะต้องพยายามหาคิด character ที่คิดว่ามันเก่งที่สุดให้ได้อะไรเงี้ยคนที่ได้ตัวเลขต่ำก็ต้องเป็น character ที่มันอ่อนมากๆอะไรเงี้ยเนาะมีคนนึงบอกว่าชอปเปอร์ก่อนเจอลูฟี่ แฟนผมก็บอกว่า Little Mermaid ว่าไอ้เอาแล้วกูต้องมา weight ว่าชอปเปอร์กับ Little Mermaid ใครมันอ่อนใครมันเก่งกว่ากันวะมันสนุกดีเฉยเลยอ่ะแล้วก็มีแบบว่าซูเปอร์ฮีโร่ที่ได้รับความนิยมอันไหนที่ใครที่ได้เลขเยอะก็ต้องเป็นแบบความนิยมเยอะๆเลขน้อยความนิยมน้อยแต่ผมได้30กว่าๆใช่ไหมมันก็นิยมระดับหนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้ตามก็เอาไอซ์แมนแล้วกันไอซ์แมนในเรื่อง X-Men อ่ะที่บทไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ยทุกคนก็บอกซูเปอร์ฮีโร่กันมานะแล้วก็เราจะมาเรียงกันนะครับพยายามทำให้เรียงจากต่ำไปสูงให้ได้เพื่อชนะไปด้วยกันแต่จังหวะที่แบบเราได้นั่งเถียงกันเนี่ยทำ feeling กันได้ดีมากแล้วก็มาลุ้นว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเราจะผ่านด่านไปได้ไหมและเกมนี้คือมันเล่นได้หลายคนมันจะเล่นแบบ100คนก็ได้นะโดยที่ถ้าเล่นคนเยอะอันนี้พี่มีนเขาเล่าให้ฟังเนาะมันสามารถเล่นในที่ประชุมแล้วก็ให้แต่ละคนพยายามหาคนที่เลขติดกับเราให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยแล้วมาวัดกันทุกคนก็มา present ตามโจทย์ว่าเลขที่ได้เนี่ยและโจทย์ที่ให้เนี่ยเขาเป็นอะไรหรือเขาแบบมี situation อะไรแล้วก็ค่อยมาหาคนที่ใกล้เคียงกับเราที่สุดอะไรเงี้ยนี่ก็คืออีโต้นั่นเองเดี๋ยวไว้รีวิวให้ดูกันต่อไปก็เป็นเกมจากคนไทยนะครับที่บูธ DNR กับ3เกมใหม่นะฮะอันนี้เป็นเกมที่โอ้โหได้รับความร่วมมือจากทั้ง Board Game Academy มีนบุ๊กแล้วก็ลานและเล่นเลยนะครับกับเกม Gardener Privateer แล้วก็ Sorcerer นะครับมาพูดถึง Sorcerer ก่อนแล้วกันเนาะตอนที่ผมลองในงานนะผมเล่น2คนนะครับทางดีไซเนอร์ก็บอกอยู่แล้วว่าเล่น2คนอ่ะสนุกสุดแล้วนะครับก็เลยไปลองเล่นดูแล้วก็เล่นแรกๆก็รู้สึกว่าเอ๊ะเกมมันดูแบบไม่ค่อยมี option อะไรให้เราตัดสินใจเลยเว้ยพอเล่นจนจบก็รู้ว่าเฮ้ยเกมมันเจ๋งกว่าที่คิดว่ะเกมมันลึกกว่าที่คิดคือหนังสือจะเป็นเหมือนแต้มลบแต่ถ้าเกิดว่าเราหนังสือได้เยอะกว่าคนอื่นเนี่ยมันจะปิดหมดเลยมันจะแบบไม่นับเป็นแต้มลบให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาหนังสือด้วยเผื่อจังหวะไหนเอาก็ต้องพยายามเน้นสีนั้นให้ได้มันจะมีหนังสือหลายสีเนาะนะครับมันเลยกลายเป็นเกมที่มีอะไรให้เราตัดสินใจเยอะกว่าที่คิดเลยครับ กับการที่เล่นเกมโดยการแบบวางการ์ดทีละใบตาละใบแล้วก็มาดูว่าเราได้หนังสืออะไรบ้างเป็นแบบเล่นกับ puzzle อ่ะเป็น puzzle กับไอคอนกับรูปอะไรต่างๆมันก็ตามสไตล์ของ DNR นะเกมนี้ก็แบบว่าเฮ้ยดีดีเหนือความคาดหมายนะครับ Privateer นี้คือปาร์ตี้จัดเลยเว้ยที่เราจะเป็นเรือโจรสลัดแต่ละลำที่พยายามที่จะต้องไปถล่มเรือโจรสลัดทุกคนให้ราบคาบครับหรือว่าเราจะเก็บเงินได้ครบ15 บาทก่อนนะครับใครทำได้ตามนั้นก็ชนะไปนะครับใครที่เป็นสายปาร์ตี้ take that แกล้งกันแบบแกล้งกันให้หัวร้อนเอาคืนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีดวงมีการวางกับดักหน่อยๆเกมนี้ก็น่าสนใจเลยเกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบมากมันเหมือนเกมเล่นหุ้นเลยคือมันเหมือน vegetable stock อะแต่ว่าเกมนี้ผมว่ามันเป็นขั้นสุดกว่าที่เราสามารถที่จะปั่นราคาของผักได้คือเหมือนเรามีส่วนร่วมกับตลาดหุ้นที่ลึกกว่าเดิมอะนะครับแล้วก็มันต้องแข่งกันแบบว่าเฮ้ยเราพยายามปลูกองุ่นแล้วทำไงให้องุ่นเรามีมูลค่ามากที่สุดเราก็ต้องเล่นการ์ดไปตรงกลางด้วยเพื่อไปปั่นราคานะครับแล้วก็ตอนจบก็ทำได้สวยนะที่แบบว่าเอ้ยรอบสุดท้ายทุกคนเล่นคว่ำทำให้แบบว่าเฮ้ยเริ่มก่อนเริ่มหลังไม่ค่อยมีผลแล้วเพราะเราจะไม่เห็นแล้วว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายจริงๆเนี่ยอะไรมันจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับอันนี้แนะนำเลยนะครับใครที่หาชอบเกมพวกเล่นหุ้นอยู่แล้วเราก็เล่นไม่ยากเลยนะครับ Gardener นะครับนี่ก็คือทั้งหมดของเกมที่ผมเสียตังค์ไปกับงาน Bangkok International Game Festival ครั้งนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนงานแบบนี้มีทุกปีครับและของปีนี้ก็ยังไม่จบวันที่ 12 คือวันสุดท้ายนะครับไปดูกันได้และก็น่าจะมีเกมเยอะแยะมากมายกว่านี้เพราะก็ยังมีหลายบูธที่ยังไม่มาเปิดนะในจังหวะที่ผมไปซื้อมาแล้วนะครับลองไปดูนะครับหรือไม่ก็ลองทักไปถามตามเพจดูก็ได้ว่ามีบูธไหนมาจังหวะไหนอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะได้ไปซื้อถูกนั่นเองนะครับขอบคุณที่ตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้